การเข้าครัวไม่ใช่เรื่องยากนะคะ มาพบกับฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ฟ้าจะมีเซตอาหารทั้ง หนึ่งเซตก็คือประกอบไปด้วย เซตแรกนะคะ คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ มาดูวิธีทำกันดีกว่านะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นการต้มเส้นนะคะ เราจะต้มเส้นไว้ก่อนโดยใส่ เกลือแล้วก็น้ำมันนะคะ เพื่อช่วยให้เส้นนี่เหนียวนุ่มขึ้น คอยพักไว้สักสิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำซอสดีกว่าค่ะ ต่อมาเราก็มาดูวิธีการทำซอสขาวนะคะ โดยการใส่วิปปิ้งครีมลงไปก่อนนะคะ พอเริ่มได้แล้วนะคะ ก็ใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟอง เพื่อช่วยให้วิปปิ้งครีมน่าทานยิ่งขึ้น แล้วก็ตีจนกว่าจะเข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันแล้วนะคะ เราก็สามารถใส่พาร์เมซานชีสลงไปนะคะ ถ้าท่านผู้ชมคนใดไม่ไม่มีนะคะ ก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ นี่ที่ใส่ไปเพื่อความเหนียวนุ่มของเส้น แล้วก็ความ หอม หอมของสปาเกตตี้ยิ่งขึ้นค่ะ ตีไปสักพัก แล้วก็ เดี๋ยวเราจะ พักส่วนผสมนี้กันไว้ค่ะ ทีนี้ก็มาดูวิธีการผัดซอส สีขาวนะคะ ทีนี้เริ่มจากการตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้เหลืองแล้วก็หอมนะคะ เมื่อกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ ก็เราสามารถใส่กับที่เราเตรียมไว้อาจจะเป็น แฮมหรือว่าเบคอน หรือบนโบนาร่าก็ได้นะคะ ใส่ลงไปผัดเลย ผัดจนกับทุกอย่างนะคะ เริ่ม สุกแล้วก็มีกลิ่นหอม
ซึ่งเราใช้ได้ได้ ได้กี่หมวนไหม
เมื่อ กับได้เมื่อแฮมได้แล้วนะคะ ก็ทีนี้ก็ตามด้วยเบคอนค่ะ
อ่า
ความมัน ผัดจนกับนี่เริ่มหอมแล้วก็สีดูน่ารับประทานนะคะ
ผักกาด ผักกาดไหมวะ ผักโครงการหลวง
รู้สึกว่ากับจะเริ่มได้แล้วแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ ใส่เส้นลงไปผัดเลยค่ะ ให้พอเส้นร้อนนิดนึง ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ พอเส้นได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่ครีมซอสซอสขาวที่เราเตรียมกันไว้ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างจนให้เข้ากันนะคะ ให้พอตัวครีมนี่รู้สึกว่ามันเริ่มเหนียวแล้วก็แต่ไม่เหนียวจนมากเกินไปนะคะ ไม่งั้นครีมจะไม่อร่อยแล้วกับทุกอย่างมันจะดูแห้งเกินไปนะคะ ผัดให้พอชีสเริ่มละลายพอละลาย ค่อยมาจัดจานกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จแล้วนะคะของสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดู หลังการจัดจานเสร็จนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างในเซตอาหารทั้งสี่อย่างค่ะ นี่นะคะก็เป็น หน้าของสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ นี่คือก็คือเมนูแรกนะคะ คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ เพื่อนๆสามารถทำให้ครอบครัวทางที่บ้านกินก็ได้นะคะ ในยามปาร์ตี้หรือว่าอาหารครอบครัวก็ได้ค่ะ มาดูเมนูที่สองคือพานาคอตต้าค่ะ ค่ะทีนี้ก็มาพบกับเมนูที่สองนะคะ เป็นของหวานสไตล์อิตาเลียนนะคะ คือพานาคอตต้าค่ะ เริ่มอันดับแรกนะคะ ใส่ใส่นมสดลงไปก่อน พอได้ที่แล้วนะคะก็
อะไร ฮะ
ใส่วิปปิ้งครีมลงไปนะคะ พอได้แล้วก็ คนคนให้ส่วนผสมทั้งสอง
ยากคม
เข้ากันนะคะ ทีนี้พอเริ่มเข้ากันดีเราใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เพื่อชูรสใน
ช่วยน้องดิ
ความหวานค่ะ
ไปช่วยน้องๆดิ เดี๋ยวเก็บเก็บไว้ไว้
นี่นะคะเข้ากันแล้วเรามาใส่เจลาตินนะคะ คนจน เริ่มใส่ลงไปเลยค่ะ
เคี้ยวเคี้ยว
คนให้เจลาตินละลายนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าเราไม่คนเจลาตินอาจจะจับกันเป็นก้อนได้ค่ะ แล้วก็ขนมมันจะดูไม่สวยงามแล้วก็ไม่อร่อยด้วยนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนเจลาตินละลายหมด
นี่คือน้องไหม ตาลูกตาเนี่ย เอาเอามันที่กองนี้เดียว
นี่ก็ยังเป็น เจลาตินอยู่เลยนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ต้องรีบอะไรมาก ถ้า
เอาไปไหน
ยิ่งรีบ สีสีมันจะดูไม่น่ากินนะคะ
โอ้ล็อกไว้อยู่เดี๋ยวล็อกออกมาเลย เออเก็บเก็บไปเก็บมา
จากนั้นพอเจลาตินเริ่มละลายหมดนะคะ เรามาใส่ กลิ่นวานิลาค่ะ เพิ่มชูรส ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบกลิ่นวานิลานะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นรสชาติอื่นก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นกาแฟช็อกโกแลต หรือว่าเป็นชาเขียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลย คนไปเรื่อยๆจน เริ่มหอมนะคะ นี้ พอได้เราปิดไฟแล้วก็มาหยอดใส่ภาชนะกันนะคะ แต่งหน้าพานาคอตต้านะคะ โดยการใช้ท็อปปิ้งที่เราตามใจชอบนะคะ เช่น เอาสตรอเบอรี่นะคะ หยอดลงไป มีตัววุ้นเลย ตรงนี้นะ แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่เข้าไปนะคะ ก็จะได้ขนมพานาคอตต้าที่ทำง่ายๆ ทานแล้วสดชื่นใน ยามร้อนๆนะคะ สามารถทำให้ทั้งเด็กแล้วก็ครอบครัวทานได้นะคะ ทั้ง นะคะ คือซุปแตงกวาเย็นค่ะ อันดับแรกนะคะ เริ่มจากใส่เนยลงไป ผัดให้พอละลายก่อนนะคะ
ตู้ไม่ตู้ เนี่ยตู้
พอเนยเริ่มละลายดีนะคะ ใส่
อะไรแล้ว
กระเทียมลงไปผัดให้พอให้หอม ใส่นิดเดียวพอนะคะ แล้วแต่ความชอบของคน
เนี่ยกูต้องอันเนี้ยลุ้นหมดเลย ตื่น
ผัดรอดูจนกว่าเนยจะละลายหมดนะคะ แล้ว ตามด้วยมันฝรั่งนะคะ ใส่ลงไปผัดจนให้สุก เอาละค่ะ เมื่อเนยละลายหมดแล้ว ใส่มันฝรั่งลงไปค่ะ ผัดให้พอเริ่มสุก
รวมเลยไหมอันนี้ อ๋อมันเป็นซุปนี่หว่า เพื่ออะไรอ่ะ
ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า
ที่เดี๋ยวพี่
มันฝรั่งจะเริ่มหอม พอมันฝรั่งเริ่มหอมแล้วนะคะ ก็ตามด้วย
อ๋อกันเหรอ
เอก หัวใจหลักเลยนะคะ คือแตงกวา ลงไปผัดเลย ผัดให้หอม
เออได้
แล้ว พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ
เอามา
ถ้าดูว่าน้ำ
อมเลย
น้ำแห้งนะคะ ก็ใส่น้ำสต๊อกที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำสต๊อกอันนี้เราทำมาจากหัวปลาแล้วก็ซุปผักต่างๆนะคะ คนที่รักษาสุขภาพก็สามารถทานทำทานกันได้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆ เคี่ยวจนผักเริ่มนุ่ม พอผักได้ที่แล้วนะคะ ก็นำไปปั่นกับเครื่อง พักไว้สักพักหนึ่งก่อนนะคะ
อ๋อ
แล้วค่อยมาดูกันต่อ หลังจากที่เราต้มส่วนผสมของผักเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะนำส่วนผสมนี้มาใส่ในโถปั่น แล้วก็มาปั่นจนละเอียดนะคะ ปั่น เมื่อส่วนผสมละเอียดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะนำมาตั้งไฟกันค่ะ เพื่ออุ่นให้ส่วนผสม เดือดและดูน่าทานนะคะ เทส่วนผสมลงไปเลยนะคะ ทีนี้ก็เริ่มตั้งไฟกันเลยนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมดูน่าทาน ตั้งไฟไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวจนพอซุปเริ่มงวดนะคะ ถ้าใครชอบครีมมากเราก็สามารถเพิ่มครีมไปในตัวน้ำซุปก็ได้นะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นอาหารมังสวิรัติสำหรับคนที่ชอบลดความอ้วนหรือว่าดูแลสุขภาพกันนะคะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆค่ะ ซุปดูน่าทานและหอมค่ะ เอาแล้วนะคะ ทีนี้ดูว่าซุปน่าจะได้แล้วนะคะ
อยู่ได้ติดเลยไหม
นี่นะคะคือก็เป็นหน้าตาของซุปแตงกวานะคะ ก็เป็นอาหารมังสวิรัติอย่างหนึ่งที่สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เหมาะสำหรับให้เด็ก ช่วงอนุบาลเนี่ยลองหัดกินผักดู ต่อไปเรามาดูขนมหวานที่เราพักไว้กันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว ในขณะที่เรารออาหารคาวอยู่นะคะ เรามาเตรียมส่วนผสมของเครื่องดื่มกันดีกว่านะคะ เครื่องดื่มวันนี้ ดิฉันจะขอเสนอเป็นเมนูค็อกเทลหรรษาค่ะ วิธีการแรกนะคะก็คือ เตรียม ค็อกเทลน้ำที่ตรงที่เราต้องการกันนะคะ แล้วก็เซเว่นอัพค่ะ อย่างแรกเลยคือเตรียม shaker ไว้หนึ่ง แล้วก็ ใส่ส่วนผสมลงไป อย่างละครึ่งนะคะ พอได้แล้วเราก็ทีนี้มาใส่เซเว่นอัพกันดีกว่านะคะ ใส่ไปแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ ก็ปิดฝาซะให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมตัว เชคเกอร์กันเลยค่ะ พอพอได้แล้วนะคะทีนี้
ของไข่เจียวเจค่ะเราสามารถรับประทานกับซอสได้นะคะหรือว่าจะเป็นรับประทานกับพริกน้ำปลาก็ได้ค่ะ
นี่นะคะคือหน้าตาของเซตอาหารทั้งสี่นะคะ นี่คือสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ
แล้วก็ รองลงมาคือเป็นอาหารมังสวิรัตินะคะคือซุปแตงกวานะคะแล้วก็
แล้วก็อันนี้จะเป็น น้ำแอปเปิลค่ะ น้ำแอปเปิลที่สามารถทำทานกันได้ง่าย
จะมีตบท้ายขนมหวานด้วยพานาคอตต้าค่ะ
ๆนะคะ
แล้วก็จะมีเครื่องดื่มคลายร้อนเย็นๆคือค็อกเทลหรรษานะคะ
สำหรับดิฉันนะดิฉันนางสาวธีรดาแสงวันลอยค่ะขอจบการนำเสนอเมนูรายการอาหารเพียงเท่านี้นะคะ
ทางบ้าน ท่านผู้ชมทางใดที่ ชอบเมนูนี้นะคะก็
ขอบคุณค่ะ
ไป ไปดูในสูตรที่เราได้บันทึกไว้นะคะ